รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับวันนี้รายการของเราก็จะพยายามใช้เวลาให้มากที่สุดในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคุณด้วยนะครับสักครู่กลับมาติดตามช่วงต่างๆของรายการครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราจะมีเรื่องราวของข้อมูลบุญนะครับมาแชร์กันมาบอกต่อๆกันเผื่อว่าเราจะได้ทำบุญร่วมกันนะครับในช่วงของธรรมนำบุญครับ
เรามีข่าวคราวงานบุญที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชม ไปร่วมงานปิดทองลูกนิมิตพระอุโบสถ ของวัดสระสี่มุมอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ซึ่งงานปิดทองลูกนิมิตฉลองพระอุโบสถที่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นั้น จะมีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เก้าวันเก้าคืน สามารถติดต่อสอบถามได้ตั้งแต่บัดนี้ที่วัดสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ พาบุคคลที่รักคนในครอบครัวมาร่วมกันทำบุญปิดทองลูกนิมิต เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและคนในครอบครัว เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ที่จะช่วยส่งให้เราในเรื่องงาน การเล่าเรียน การค้าขาย การประกอบอาชีพต่างๆ จะได้ประสบความสำเร็จ เฮงๆรวยๆโชคดีครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการดูดีมีธรรม ช่องเก้าอสมทในขณะนี้ สำหรับอาตมาภาพพระมหาบุญเผื่อนสุจิตโต เจ้าวาดวัดสระสี่มุม ตั้งอยู่ที่ เลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งตำบลสระพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นะซึ่งวันนี้ ก็เป็นวันที่ทางวัดได้กำหนดจัด พิธี ทำบุญฉลองพระประธานในอุโบสถ สำหรับการฉลองพระประธานในอุโบสถนั้น ก็เป็นพระประธาน ที่มีหน้าตัก แปดสิบนิ้ว เป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัย ซึ่งมี รูปพิมพ์ เป็นพระพุทธรูป ปางสุโขทัย สำหรับ การทำบุญฉลององค์พระประธานและการยกช่อฟ้าตลอดถึง พิธีพุทธาภิเษก ได้แล้วเสร็จไป ทางวัด ก็ได้ประชุมแล้วก็กำหนด ที่จะจัดพิธี ปิดทองลูกนิมิตฉลองอุโบสถ ซึ่งกำหนดไว้ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ รวมแล้วก็ เก้า วัน เก้า คืนด้วยกัน ในการนี้ ทางพระภิกษุสงฆ์คณะสงฆ์แล้วก็ทางคณะกรรมการ ก็ได้จัดสถานที่ อำนวยความสะดวก ซึ่งเป็นบ่อบุญที่จะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เข้ามาร่วมกันบำเพ็ญ ไม่ว่าจะเป็นการปิดทอง องค์พระประธานจำลอง ปิดทอง ลูกนิมิต ทั้งเก้าเพื่อความเป็นสิริมงคล ในส่วนนี้ก็ตามความเหมาะสม หรือตามความสะดวกที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะได้ติดต่อหรือบำเพ็ญกุศลร่วมกัน สุดท้ายนี้ก็ขอ อำนวยอวยพร ให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศล ไม่ว่าจะเป็นรายการบุญใดๆก็ตาม ขออำนาจบุญกุศลเหล่านั้น ได้มารวมกันเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยส่งเสริมดลบันดาลอภิบาลคุ้มครอง ให้ทุกท่านได้ปราศจาก ทุกโศกโรคภัยอุปัทวะอันตราย และขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติขอจงมีดวงจิตสถิตมั่นในพระสัทธรรม อาจจะเป็นเหตุนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ทุกทิพาราตีการด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ดูดีมีธรรม